ตอนที่ ยี่สิบห้า ปล่อยไก่ตั้งแต่เปิดร้านวันแรก เช้าวันต่อมา เจียงเสี่ยวไปใช้เนื้อที่เหลือจากเมื่อวานมาทำผัดหมูเส้นใส่พริกหยวกจากนั้นทำบะหมี่ให้เมียและลูกทั้งยังเพิ่มไข่ลวกให้คนละฟอง หลังจากกินมื้อเช้าเสร็จแล้วเขาไปถอนต้นหอมในสวนผักมาหนึ่งกำมือจากนั้นไปที่สวนไผ่เพื่อถอนผักชีอีกเป็นจำนวนมากเอาเครื่องปรุงที่ทำเมื่อคืนนี้และมัดกระสอบใส่มันเทศเล็กๆสองกระสอบไว้กับเบาะหลังของรถจักรยาน เมียจ๋าผมจะเข้าเมืองแล้ววันนี้เปิดร้านวันแรกต้องไปเร็วหน่อย เจียงเสี่ยวไปบอกเมียแล้วก็เข็นรถจักรยานเตรียมออกเดินทาง อืมอย่าปั่นจักรยานเร็วนักล่ะ หลินเจียอินไม่คิดว่าธุรกิจขายผัดมันฝรั่งของเจียงเสี่ยวไปจะไปได้ดีแต่เธอไม่ได้พูดอะไรนอกจากกำชับเขาเพียงเท่านี้ เฮ้อเฮ้อนี่เมียกำลังเป็นห่วงเราอยู่ใช่ไหมถึงได้ให้เราปั่นจักรยานช้าๆหน่อย แม้จะเป็นแค่คำพูดสั้นๆแต่เจียงเสี่ยวไปกลับรู้สึกดีใจมาก ป่าป๊าสู้ๆนะคะ เจียงชานได้ยินมาว่าป่าป๊าของเธอจะเข้าเมืองไปเปิดร้านหาเงินหนูน้อยจึงให้กำลังใจเขาอย่างน่ารัก เจียงเสี่ยวไปมีความสุขมากสมแล้วที่เขาว่ากันว่าลูกสาวคือปุยนุ่นติดตัว ขอบคุณนะเจ้าหญิงน้อยของพ่อเป็นเด็กดีอยู่บ้านนะตอนเย็นพ่อจะกลับมาทำของอร่อยให้กิน หลังจากบอกกล่าวเมียและลูกสาวแล้วเจียงเสี่ยวไปจึงปั่นจักรยานเข้าเมืองด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม หวังผิงและเมียของเขาต่างก็ไม่ได้มองธุรกิจขายผัดมันฝรั่งของเขาในแง่ดี ฉะนั้นเขาต้องทำให้มันเป็นที่นิยมทำให้ทั้งสองมองเขาใหม่อีกครั้ง ด้วยวิสัยทัศน์ของคนรุ่นอนาคตประสบการณ์ในการทำธุรกิจตลอดหลายสิบปีและฝีมือที่เทียบได้กับปรมาจารย์ด้านการทำอาหารเขาไม่เชื่อว่าผัดมันฝรั่งของเขาจะขายไม่ดี เมื่อมาถึงร้านน้ำชาและเห็นผ้าใบกันสาดที่หวังผิงทำให้เจียงเสี่ยวไปรู้สึกพอใจมาก ตอนนี้เขาจินตนาการถึงภาพที่ผัดมันฝรั่งของเขาขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้ว มาเช้าเหมือนกันนี่ หวังผิงเห็นว่าเจียงเสี่ยวไปมาแล้วจึงเข้ามาทักทายและช่วยยกกระสอบลงจากท้ายรถจักรยานเขายกไปไว้ในห้องเก็บของหนึ่งกระสอบอีกหนึ่งกระสอบเอาไว้ด้านนอกเจียงเสี่ยวไปบอกว่าจะใช้หลังจากนี้ หวังผิงยังช่วยเขายกเตาถ่านกระทะกะละมังพลาสติกใบใหญ่หม้อเคลือบใบเล็กน้ำมันพืชและอื่นๆด้วย หลังจากจัดเรียงของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเจียงเสี่ยวไปเทมันฝรั่งหัวเล็กออกมาก่อน จากนั้นก็เริ่มปอกเปลือกมัน ตอนนี้ยังเช้าอยู่ในร้านน้ำชายังไม่มีลูกค้าหวังผิงว่างจึงมาช่วยเขาขูดมันฝรั่ง ไม่นานทั้งสองก็ขูดมันฝรั่งได้กะละมังใหญ่ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน แม้ว่าเจียงเสี่ยวไปจะมั่นใจในธุรกิจของเขาแต่วันนี้เปิดขายเป็นวันแรกและไม่รู้ว่าจะขายได้เท่าไหร่ เมื่อเห็นว่ามันฝรั่งที่ขูดออกมามีน้ำหนัก สี่สิบถึงห้าสิบ ชั่งแล้วเขาจึงตั้งใจว่าจะใช้เท่านี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที อื้อมีอะไรให้ฉันช่วยอีกไหม หวังผิงถาม ไม่ต้องแล้วนายไปทำงานของนายเถอะเดี๋ยวฉันไปจุดไฟก่อน ร้านน้ำชาของหวังผิงใช้เตาถ่านเช่นเดียวกันเขาจุดไฟในเตาไว้ตั้งแต่เช้าตรู่แล้วถ้าเจียงเสี่ยวไปต้องการจุดไฟก็แค่ไปคีบถ่านมาจากในเตาของเขา เรื่องนี้ใช้เวลาไม่นาน แต่ต้องรอให้ถ่านที่เจียงเสี่ยวไปเพิ่งเติมไปติดไฟเสียก่อนถึงจะเริ่มทำผัดมันฝรั่งได้ ยังต้องรอเวลาอีกหน่อย เวรแล้ว ทันใดนั้นเจียงเสี่ยวไปก็สบทออกมาด้วยความตกใจ นายเป็นอะไรของนาย หวังผิงเกือบสะดุ้งเพราะเจียงเสี่ยวไปเขาจึงรีบถามอย่างร้อนใจ ฉันมัวคิดแต่จะขายผัดมันฝรั่งให้ดีแต่ลืมซื้อของมาใส่มันแบบนี้ต่อให้ลูกค้ามาซื้อก็เอามันไปไม่ได้ เจียงเสี่ยวไปยิ้มเจือนเขาพูดอย่างจนปัญญา เฮ้อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้ก็สามารถตัดสินความสำเร็จหรือล้มเหลวได้เหมือนกันนะ คิดไม่ถึงเลยว่าจะปล่อยไก่ตั้งแต่เปิดร้านวันแรก ทำไมสะเพร่าแบบนี้ล่ะแล้วนายจะทำยังไง หวังผิงก็หมดหนทางเช่นกันในร้านน้ำชาของเขามีแต่ถ้วยและชามใส่ชาจะให้เขาเอาชามใส่ชามาให้เจียงเสี่ยวไปใส่ผัดมันฝรั่งให้ลูกค้าหรือไง เอาละต่อให้เขายอมให้เจียงเสี่ยวไปเอาชามดื่มชาใส่ผัดมันฝรั่งให้ลูกค้าแต่ก็กินได้แค่ที่นี่เท่านั้นทว่าการเปิดแผงขายของเช่นนี้ส่วนใหญ่คือการให้ลูกค้าซื้อกลับไปกินที่บ้านจะให้ลูกค้าเอาชามใส่ชาของเขากลับไปด้วยหรือไง ผัดมันฝรั่งชามหนึ่งจะขายได้เงินเท่าไหร่กันเชียว ไม่พอค่าชามใส่ชาด้วยซ้ำไป อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนฉันขอคิดก่อน เจียงเสี่ยวไปรีบสงบสติอารมณ์และโน้มน้าวหวังผิง ในยุคสมัยต่อมาขนมที่เปิดแผงขายตามท้องถนนจะใช้ชามและตะเกียบแบบใช้แล้วทิ้งในสมัยนั้นชามและตะเกียบแบบใช้แล้วทิ้งสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทุกแห่งซึ่งสะดวกมาก และเป็นเพราะว่ามันสะดวกเกินไปเจียงเสี่ยวไปจึงติดนิสัยเขาลืมไปแล้วจริงๆว่าเขาเป็นคนที่กลับมาเกิดใหม่อีกทั้งตอนนี้ยังเป็นช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยังไม่มีเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารแบบใช้แล้วทิ้งวางขายในตลาด เจียงเสี่ยวไปรุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงปิดฝาตัวเตาแล้วหันไปพูดกับหวังผิงยังไม่ผัดมันฝรั่งแล้วกันฉันจะออกไปด้านนอกเสียหน่อย หวังผิงพยักหน้านายไปเถอะเดี๋ยวฉันดูของให้ เออนายเอาเงินมาให้ฉันยืมห้าหยวนก่อนสิเจียงเสี่ยวไปพูด เมื่อตอนออกมาจากบ้านเขามัวแต่คิดว่าเขาจะมีเงินหลังจากที่ขายผัดมันฝรั่งแล้วก่อนออกจากบ้านจึงไม่ได้ขอเงินจากหลินเจียอินติดมือมาด้วย ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวของเขาไม่มีเงินแม้แต่หยวนเดียว ตอนนี้เขาต้องออกไปจัดการธุระจะไม่มีเงินไม่ได้ ฉะนั้นเขาจึงต้องยืมเงินหวังผิงก่อน ได้ หวังผิงไม่ได้พูดอะไรมากในฐานะญาติพี่น้องเขาจะไม่ช่วยเหลืออีกฝ่ายในช่วงเวลาสำคัญได้อย่างไร เจียงเสี่ยวไปได้เงินห้าหยวนไปแล้วก็ปั่นจักรยานออกไป นี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาตอนนี้ไม่มีเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารแบบใช้แล้วทิ้งงั้นก็ทำมันออกมาเองเสียเลยมันไม่ต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูงอะไรเสียหน่อยโรงงานกระดาษและโรงพิมพ์ก็ทำได้ที่ตอนนี้ยังไม่มีใครทำเพราะยังไม่มีใครคิดออกต่างหาก โรงพิมพ์ราคาถูก เจียงเสี่ยวไปคิดเรื่องนี้แล้วจึงตัดสินใจปั่นจักรยานไปที่โรงพิมพ์ ในเมืองชิงโจวมีโรงพิมพ์อยู่สองแห่งโรงพิมพ์แห่งหนึ่งคือโรงพิมพ์เมืองชิงโจวและอีกแห่งเป็นสำนักพิมพ์ภายใต้สังกัดของสำนักข่าวรายวันชิงโจว ชาติที่แล้วเจียงเสี่ยวไปไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับโรงพิมพ์มากนัก แต่เขาก็รู้จักที่ตั้งของโรงพิมพ์ทั้งสองแห่งนี้ดี โรงพิมพ์ชิงโจวอยู่ห่างออกไปทางตอนใต้ของเมืองส่วนสำนักพิมพ์ของสำนักข่าวรายวันชิงโจวตั้งอยู่บนถนนชิงโจวซึ่งอยู่ใกล้ที่นี่มาก ประมาณห้านาทีต่อมาเจียงเสี่ยวไปก็มาถึงหน้าประตูสำนักพิมพ์ชิงโจว หลังจากจอดรถจักรยานแล้วเจียงเสี่ยวไปไม่ได้รีบร้อนเข้าไปในสำนักพิมพ์ทันทีแต่เขาเดินเข้าไปยังถนนซินเจียนที่อยู่ด้านข้างสำนักพิมพ์ แม้จะบอกว่าถนนซินเจียนเป็นถนนแต่อันที่จริงมันคือตรอกเล็กๆต่างหาก แต่อย่าประเมินตรอกนี้ต่ำไปเชียวเพราะในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีพ่อค้าหาบเร่รายเล็กจำนวนมากในตรอกนี้ทำเงินได้มากมายจากการลอบขายสินค้าตามความต้องการทุกประเภทต่อมาคนเหล่านี้บางคนได้กลายเป็นเถ้าแก่ใหญ่ ชาติที่แล้วเจียงเสี่ยวไปยังเคยทำการค้าในถนนซินเจียนอยู่บ่อยๆเขาคุ้นเคยกับที่นี่เป็นอย่างมาก เขาเดินตรงไปเป็นระยะทางกว่าสองร้อยเมตรถึงได้มาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูบ้านส่วนตัวหลังหนึ่งที่เพิ่งถูกรีโนเวทไปได้ไม่นาน ปังปังปัง หลังจากเคาะประตูสักพักเสียงของเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็ดังมาจากข้างในใครน่า ใช่หัวจือหรือเปล่า เจียงเสี่ยวไปถาม แอด ประตูถูกแง้มเปิดเพียงครึ่งเดียวมีเด็กหนุ่มผมยาวหน้าตาหล่อเหลามองออกมาจากด้านในเมื่อเห็นว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเจียงเสี่ยวไปเขาจึงถามอย่างระวังตัวมาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่า บุหรี่มีไหมเจียงเสี่ยวไปถามตรง ฮ่าฮ่า ไม่มี หลิวเฉียงหัวรีบส่ายหน้าโดยไม่คิด ในยุคนี้ไม่สามารถแอบขายบุหรี่เองได้หากถูกจับได้จะต้องติดคุก เจียงเสี่ยวไปหัวเราะค่อนข้างระวังตัวดีเลยทีเดียว เขาไม่มีทางเลือกนอกจากพูดว่าวางใจได้หานายเจอแบบนี้ไม่ใช่สายสืบแน่นอนพี่ห้าวแนะนำมาน่า พี่ห้าวที่พูดถึงนี้มีชื่อว่าจางจื่อห้าวเป็นพ่อค้าที่ลักลอบขายสินค้าในตรอกนี้เช่นกัน เพียงแต่จางจื่อห้าวไม่ได้ลักลอบขายบุหรี่ทว่าเขาขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นสินค้าที่ถูกตรวจตราอย่างเข้มงวดมากกว่ายกตัวอย่างเช่นวิทยุเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงมากในถนนซินเจียน ชาติที่แล้วเจียงเสี่ยวไปเคยไปมาหาสู่กับจางจื่อห้าวเขารู้ว่ามีคนแบบนี้และเมื่อเห็นว่าหลิวเฉียงหัวมีท่าทีระแวดระวังเขาจึงอ้างชื่อจางจื่อห้าวมาเป็นธงบังหน้าที่แท้ก็เป็นคนที่พี่ห้าวแนะนำมานี่เองทำไมไม่พูดแต่แรกล่ะ หลิวเฉียงหัวรีบเปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มทน้ำทันเขาเปิดประตูให้เจียงเสี่ยวไปเข้ามาพร้อมกับพูดด้วยรอยยิ้ม